ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwai Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Mir4 เอาละครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำภารกิจลึกลับกันนะครับ ภารกิจที่ว่านั่นคือภารกิจสมุนไพรที่ล้ำค่ากว่าทองนะครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เพื่อนเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนเลือกไปที่โรงเตี๊ยมปราสาทบิชอนนะครับ แล้วก็เลือก NPC ชาวบ้าน หลังจากนั้นว้าไปหา NPC ชื่อโซดัมนะครับ ก็ให้เพื่อนกดไปหาโซดัมแล้วก็กดเร่งเดินทางไปได้เลยนะครับ เอาละครับ เมื่อวาร์ปมาถึงแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆคุยกับ NPC ชื่อโซดัมให้เรียบร้อยได้เลยนะครับ เอาละครับ เมื่อคุยเสร็จนะครับ ให้เพื่อนเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนเลือกไปที่ปราสาทบิชอนนะครับ แล้วก็ให้เลือกไปที่ MC พ่อค้านะครับวาร์ปไปหาพ่อค้ากยองแจนะครับ MC พ่อค้ายานะครับ แล้วก็กดเร่งเดินทางได้เลยนะครับ เมื่อวับมาถึง NPC พ่อค้ายานะครับ ก็ให้เพื่อนคุยกับ NPC ให้เรียบร้อยได้เลยนะครับ คุยเสร็จนะครับ ให้เพื่อนเดินมาตรงบันไดนะครับ เพื่อนๆจะเห็นรอยเท้าอยู่นะครับ ก็ให้เพื่อนเดินไปตรงรอยเท้าแล้วก็กดเก็บได้เลยนะครับ ก็เป็นการเก็บเบาะแสขึ้นมานะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลือกไปที่ตอกหลังปราสาทบิชอนนะครับ แล้วก็เลือกไปที่แลนด์มาร์กนะครับ ให้เพื่อนวาร์ปไปที่ตอกหลังตลาดนะครับ กดเร่งเดินทางไปได้เลยนะครับ เมื่อวาร์ปมาถึงตอกหลังตลาดแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนเดินไปหา NPC ชื่อบองยับได้เลยนะครับ NPC ตัวนั้นจะมีคัมภีร์สีม่วงอยู่นะครับ ก็ให้เพื่อนเดินเข้าไปแล้วก็กดคุยได้เลยนะครับ เอาละครับ เมื่อคุยเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนเดินตามจุดที่ mark อยู่ในวิดีโอได้เลยนะครับ เมื่อมาถึงแล้วก็ให้เพื่อนเดินเข้าประตูไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เข้ามาข้างในแล้วนะครับ ให้เพื่อนเดินไปห้องที่อยู่ด้านในสุดเลยนะครับ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะเดินเข้าไปถึงห้องด้านในสุดได้นะครับ ประตูด้านหน้ามันจะล็อกอยู่นะครับ ก็ให้เพื่อนตี monster รอบๆนี้ให้หมดเลยนะครับ หลังจากประตูเปิดแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนเดินเข้าไปด้านในได้เลยนะครับ เดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงห้องสุดท้ายด้านในสุด เมื่อมาถึงด้านในสุดแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนพยายามช่วยหมอออกมาให้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าหาก monster ตีเราก็ให้เพื่อนฆ่า monster ก่อนแล้วค่อยช่วยหมอนะครับ เมื่อช่วยหมอเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนเดินออกจากแผนที่ลับออกไปได้เลยนะครับ หลังจากออกมาแล้วครับ เราก็เจอกับหมอชื่อโดกานะครับ ก็ให้เพื่อนคุยกับหมอได้เลยนะครับ เอาละครับ เมื่อเพื่อนคุยเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจ สมุนไพรที่ล้ำค่ากว่าทองแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็หมดแค่นี้แล้วนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ หรือจะคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ หรือเพื่อนๆต้องการให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมแล้วก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสตรีมเมอร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่มารับชมนะครับ